งามเหลือเกิน เพียงแค่นี้ โยมแม่ก็นอนตายตาหลับแล้ว
เห็นโยมแม่มีความสุขเนี่ย ก็ทำให้ฉันเข้าใจว่าทำไมการบวชเนี่ย ถึงเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะไม่มีกุศลใด ยิ่งใหญ่เท่าการทำให้บุพการีมีความสุข
โยมแม่มีความสุขจริงๆนะวันนี้ เอาไว้วันพรุ่งนี้ โยมแม่จะมาตักบาตร
ไม่เป็นไรหรอกจะโยมแม่ โยมแม่นะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง พักผ่อนอยู่กับบ้านเถอะ เพราะว่าถ้าโยมแม่มาเนี่ย ฉันก็พลอยจะเป็นกังวล ไม่ได้ทำหน้าที่ศึกษาพระธรรม
จ้าพระ
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
แต่ผมพบศพคนงานในไร่กำนันบุญเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในป่า นักศึกษาที่ถูกลักพาตัวไปเล่าให้ผมฟังว่าเห็นคนงาน3 คน ไปช่วยนายสำริด
โยมก็เลยสงสัย ว่าคนที่โยมตามหาเนี่ย คือฉันงั้นเหรอ
ยงยุทธ พระท่านไม่ใช่คนที่แกสงสัยหรอก ฉันเป็นพยานได้ เพราะว่าฉันเนี่ย เป็นคนที่จัดการธุระเรื่องบวชให้ท่าน คนกำลังบวช ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอก
ถ้าผมสงสัยคนผิด ผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโยม ฉันเข้าใจว่าโยมต้องทำตามหน้าที่
งั้นผมกราบลาแล้วครับ
ขอบใจนะพี่ขุนเดช
ท่านยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ เรื่องโกหกเนี่ย ไว้เป็นหน้าที่ผมจะดีกว่า
ฉันไม่ใช่พระตั้งแต่ก้าวออกจากโบสถ์แล้วล่ะ ผิดศีลด้วยการโกหกแม่ ตอนนี้ ฉันก็คือคนบาปที่ใช้ผ้าเหลืองปกป้องตัวเองเท่านั้นแหละ ตามที่ฉันสัญญาไว้กับพี่ พี่จะมาตัดสินลงโทษฉันเมื่อไหร่ก็ได้นะ ฉันไม่หนีพี่ไปไหนแน่นอน
ไอ้สำลิด ไอ้สำลิด สำลิดเลย